มา สวัสดีจ้าพี่น้อง พอดีพ่อน้องบีเขามาแต่นา น้องพิมพ์ปั่นจักรยาน เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อ เนาะ มาเบิ่งน้องมายด์บ่สบายอีกพี่น้อง แต่เมื่อวาน แต่ว่าผลโควิดบ่มีเด้อ ตรวจแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นแฮ่งเป็นน้ำมูกเป็นไข้นี่ล่ะ มื้อนี้หว่างเช้าก็พาไปคลินิก ก็เลยบ่ได้ฉีดยา บัดนี้ยามมื้อแลงก็เลยได้ไปฉีดยา ว่าเพิ่นคิงห่มอยู่ แต่ผลโควิดบ่มี ไข้ธรรมดาว่าซั่นหมอว่า นอนซมอีกแล้ว หน้าเหลืองหมด วินบ่ สิฮาก
เจ็บตา
เจ็บดาก หมอฉีดยาให้
มันก็พ่นท้อง
มันก็พ่นท้อง มันนั่งรถซื่อๆ ว่าหั่น ท้องว่าง เออ พาไปนำเข็มหนึ่ง
ไปจากที่นั่น
แฮ่งอยู่ได้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวแม่ไปปูสากินข้าว อย่าซูนด่าเขาเด้อ
อย่าไปพูด
พ่อใหญ่เพิ่นเข้ามาพอดี
ง่าย สนุก ออกกำลังกายได้ทุกส่วน
มื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปโรงเรียนอีก มื้อนี้น้องบีก็ลาครูให้แล้ว ครูเพิ่นก็อยากให้เซาพุ้นล่ะ มื้อเช้าไคเด้ แต่ว่ายามมื้อแลงมาอยากคิงห่มขึ้น อาบน้ำแล้ว เทิงอากาศมันร้อน แม่น อากาศมันบ่เป็นตาอยู่พร้อม บ่ปวด แต่ว่าก็ไคกว่ามื้อวานอยู่ แฮ่งย้านมันไข้ยามมื้อแลงหั้นนะพี่น้อง ก็เลยพาไปฉีดให้แล้ว เทิงย้านขาดโรงเรียนหลายมื้อ เอ้า มาบังเฮ็ดหยังบัดนี้ เอ้า เอ้า อันนี้คุณครูบอกว่า อ่านเก่งแล้วค่ะ คุณครูบอก ห่มๆ บางแลง
อ่านเก่งแล้ว เพิ่นบอกว่าจั่งใดอีก
เพิ่นครูก็บ่ได้ว่าใด ให้อ่านให้คล่องๆ คุณครูว่า
เพิ่นก็สิ
ส่วนตากับยายบ่อยู่พี่น้อง พอดีมีงานศพ ต่อด้วยงานบวชอีก
ไปเอาไปอ่านให้เพิ่นฟังเหรอ
จ้า
เพิ่นก็สิให้เพิ่นเรียนพิเศษเหรอ
ไป ไปก่อนพี่น้อง มาอัปเดตอาการน้องมายด์ พาไปฉีดยามื้อนี้ บ่สบาย เดี๋ยวน้องบีไปหาพาข้าวก่อน ฉีดยาเฮ็ดจั่งใดก็ไห้ติ
เออ ฮ้องจังแมวอะ
<laughs> ขนาด ม.1 แล้วไห้ <laughs> น้องล้อเอา ไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา แม่น ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า